แฟนบอลบีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ยังร้องเพลงอยู่นะครับ ในสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับผม
เอาสัก2-1ค่ะสนุกสนุกพอได้ลุ้น
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศของสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับวันนี้เป็นคู่ระหว่างสุโขทัย FC นะครับเจอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดคู่นี้จะแข่งในเวลา 18 นาฬิกา เป็นสนามสเตเดียมที่สวยกันเลยทีเดียวนะครับไม่มีลู่วิ่งนะครับผม อยู่ที่ 9,000 ผ่านที่นั่งนะครับฝนได้ตกลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีฝนตกลงมาเป็นปล่อยๆนะครับผมบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียววันนี้มีความคาดหวังกับสโมสรบีจี ปทุมยูไนเต็ดยังไงครับผม
ก็เราทุกคนคาดหวังไม่ใช่แค่ไมค์ค่ะไมค์ก็หวังว่า เราจะได้3แต้มกลับไปค่ะแต่สุดืท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูเชื่อว่าทีมแล้วก็นักเตะทุกคนทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
อ ม นี่
ผมขอแค่3แต้ม จะชนะ 1-0 2-0 ขอแค่3แต้มครับ
อ
เพราะเดินทางมาไกลมาก
ืม
3 แต้มเท่านั้นครับ
3แต้มเท่านั้นเลยนะครับ
เราเดินทางมาจากปทุมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ5ชั่วโมงครับขับรถส่วนตัวมาด้วยนะครับไม่ได้นั่งรถมาขับ้รถส่วนตัวมาด้วยนะครับ
โอ
เอาสัก2-1ค่ะสนุกสนุกพอได้ลุ้น
อ๋อชอบนักเตะคนไหนในสโมสรบีจี ปทุมยูไนเต็ดมากที่สุดครับ
<laughs> โอ้ยพูดได้เหรอชอบทุกคนก็ชอบเนี่ยก็หลักๆก็พี่มุ้ยพี่ตังอะค่ะพี่เจชนาใช่
อ๋อ
A few moments later.
ป้าก็ถามว่าคนข้างหลังมันมาแอบทำไม
พี่ชื่อกันค่ะ เป็น HR ของสำนักงานใหญ่ วันนี้ก็จะพาพนักงานไปเชียร์บอลที่สุโขทัยนะคะ
ที่ อ่า
อุปสรรคเราเยอะแต่วันนี้เราจะเอา3แต้มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
นี
2-0 นะคะ
่
2-0
ใครจะยิงเป็นคนแรก
น่าจะเป็นพี่ตังยิงนะวันเนี้ย
พี่
BGPU เอ้
ที่คาดหวังว่าบีจีจะชนะสุโขทัยไหมครับ
ชนะครับผมชนะแบบเจ็บปวด
นี่
1-0 ยิงทดเวลา
อ๋อ
จาก BBT นะครับ
นี่
สวัสดีครับ
วันนี้เรากล่าวว่าจะชนะประมาณเท่าไหร่ครับ
ยังไงก็ชนะแน่ๆแหละ 3 แต้มกลับบ้านแน่ๆแหละครับ
นี่
ค้างคาวไฟเดี๋ยวโดนกระต่ายพ่นน้ำครับ
ใครเป็นคนยิงลูกแรก
อีกอสิครับ
เอ้ย
3 แต้ม
3 แต้ม
3-0นะครับ
นี่โอเควันนี้เราเก็บ3 แต้มกลับปทุมนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต้มค่ะสามแต้มสามแต้ม
3 แต้มครับ
เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก3 นิ้วอ่ะ
3 นิ้วเดี๋ยวเป็นประเด็นอีก
3 แต้มพี่นะ
สามแต้มค่ะ
สามแต้มค่ะ
คาดว่าเราได้3 แต้มไหม
ได้
คิดว่าประมาณเท่าไหร่
2-0
ชอบใครเป็นพิเศษ
เฟสเดียวเลยครับ
A few moments later.
อันนี้น่าจะเป็น จุดจำหน่ายตั๋วเข้าชมนะครับผมของสโมสรสุโขทัย FC นะครับบรรยากาศรอบข้างนะครับของสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับ นี่นะครับมีของขายเยอะมากเลยทีเดียวนี่แหละครับจะเป็นบรรยากาศโดยรอบของสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับในครั้งที่แล้วนะครับสุโขทัย FC สามารถชนะเชียงรายในบ้านไปได้1-0นะครับเก็บ3แต้มแรกได้ในตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับผมตอนนี้สุโขทัย FC นะครับอยู่อันดับที่15ของตารางนะครับมาเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่5ของตารางนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดสามารถชนะลำพูนวอริเออร์ในถิ่นของ BG ปทุมยูไนเต็ด3-0กันเลยทีเดียววันนี้นะครับแต่ละฝ่ายก็อยากจะได้3แต้มนะครับสุโขทัย FC ก็อยากจะชนะในบ้านอีกสักครั้งนะครับส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็อยากจะเก็บ3แต้มต่อเนื่องได้นะครับผมตอนนี้เวลา 5:30 นะครับอีกครึ่งชั่วโมงฟุตบอลก็จะคิกออฟแล้วนะครับตอนนี้แฟนบอลเริ่มทยอยกันเข้ามาที่สนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมกันแล้วนะครับผมอันนี้เป็นฝั่งอัฒจันทร์ด้านหลังของสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับฝั่งทีมเยือนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังฝั่งอัฒจันทร์นะครับของทีมเยือนอยู่แล้วนะครับถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวอยากจะบอกว่าโอเคมากเลยนะครับกับห้องน้ำของสนามสุโขทัย FC ห้องน้ำถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวโอ้ยอยากจะบอกว่าว้าวจริงๆครับเพราะว่าห้องน้ำทีมเยือนนะครับของทีมสุโขทัย FC นะครับ
A few moments later.
ห้องน้ำทีมเยือนของสุโขทัย FC ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งทางเข้าของทีมเยือนนะครับผม ตอนนี้เหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับบอลจะเริ่มคิกออฟแล้วนะครับ แฟนบอลของ BG ปทุมยูไนเต็ดมากันเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับผมได้ตั๋วผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศด้านในสนามกันเลยนะครับ รอไหนครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ได้ครับผมนี่นะครับตอนนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศด้านในสนามของทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมกันเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศด้านในของสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับผม นี่ครับตอนนี้กำลังจะขึ้นไปฟังอัฒจันทร์ของทีมเยือนนะครับ น่าจะแบ่งออกเป็น2ล็อกนะครับผม
เจ30แล้วนี่หว่า
น้ำกระจายกันเลยทีเดียวครับผม เฮ้ย โอ้ ใครเจ็บวะ ตอนนั้นเหรอ
เลยเข้าเรียบร้อย
เฮ้ย วิ่งน้ำนะครับ
วิ่ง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 พี่ตูน
เฮ้ย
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 แข่งใหม่เลยแข่งสนามบีจีเลย
ไฟดับไฟตกครับไฟตกครับสนามนี้ไฟตกบ่อย
สนามบีจีเลย
มันเป็นเรื่องปกติครับสนามนี้ไฟตกบ่อยนะครับผม
หรือว่าพายุกำลังจะมา
นี่นะครับตอนนี้ไฟสนามทุ่งเลเหลียงฟุตบอลเอเดียมนะครับ ดับลงนะครับผม นี่ครับตอนนี้สถานการณ์นะครับไฟยังไม่มาเลยนะครับผม แฟนบอลบีจีปทุมยูไนเต็ดก็ยังร้องเพลงอยู่นะครับ ในสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับผม ตอนนี้นะครับไฟได้บูตกลับคืนกลับมากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในสนามกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับทางเข้ายังซับซ้อนหน่อยนะครับผมมารอบสองต้องเดินอ้อมเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้บีจีได้ฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษนะครับผม หลังจากไฟดับเมื่อสักครู่นะครับ เฮ้ย ใกล้ชิดกันเลยทีเดียว เฮ้ย หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ เป็นฝ่ายเสมอกันไป0-0นี่ครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าครึ่งหลังนะครับตอนนี้ไฟดับไป2 รอบแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับผม ไอ้เต้มาแล้วไง เอาแบ็คไซด์ เอาสองเลยเจ๊
โคไทยโคไทย
โคไทย
โคไทย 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 โคไทย
เจ๊
เจเบิ้ล น้องหน่อยขอ เอารองเท้า ทงลงหน่อยทงลงหน่อย
พี่บอยของผมพี่บอย พี่เจพี่เจ พี่เจ
นี่ครับตอนนี้เป็นฝ่าย บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับสามารถชนะสุโขทัย FC ไป2-1นะครับเดี๋ยวเราเจอกันนัดต่อไปนะครับผม
เห็นไหมคะวันนี้เราได้3 แต้มกลับบ้านนะคะอุปสรรคใช้ปัญหาค่ะเราชนะนะคะ